Where are you? I'm leaving now. I'm leaving. Where are you now? I'm on my way. Are you almost here? We're gonna be late. There's heavy traffic today. I'm stuck in traffic. <sighs> เคยไหมคะเวลาที่เราถามว่าเพื่อนอยู่ไหนแล้ว แล้วก็เพื่อนบอกว่าเนี่ยกำลังมาแล้ว แต่มันยังไม่ถึงสักทีอะค่ะ <laughs> นะคะเมื่อกี้มีคำว่าฉันกำลังออกไปแล้ว I'm leaving ลองพูดดูนะคะ I'm leaving ที่บอกว่าฉันอยู่ระหว่างทางแล้วนี่ไงเนี่ยกำลังเดินทางอยู่เลยนะ I'm on my way. I'm on my way เนี่ยกำลังเดินทางไปแล้วเดี๋ยวลองพูดดูนะคะ I'm on my way. ฉันติดอยู่ตรงนี้ที่รถติดเนี่ยนะกำลังติดอยู่ว่าไง I'm stuck in traffic. ลองพูดดูค่ะ I'm stuck in traffic. คำว่า stuck in traffic มันคือเราติดอยู่บนถนนน่ะนะ traffic การจราจรใช่ไหมคะมัน stuck ก็คือมันติดไปไหนไม่ได้อ่ะทำแบบฝึกหัดนิดนึงค่ะในเติมเอง ฉันกำลังออกแล้ว am อะไร leaving ตอบถูกไหม ฉันอยู่ระหว่างทางแล้ว am on my way. รถติดนะติดอยู่ตรงนี้ am stuck in traffic. ตอบได้ทั้ง 3 ข้อไหมคะ ถ้าตอบได้ก็น่าจะไปใช้ได้แล้วนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจให้ครูหนุนนะคะอย่าลืมแชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ ถ้าสนใจเรียนคอร์สภาษาอังกฤษครูหนุนมีอยู่นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเรียนแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบาย.